กันอยู่นี่2 มือเนาะ
มือไหนแน่แม่
28 กุมภานะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็คือวันที่ 9 มีนา
โอ้วันที่9มีนา
อือ
อาตะกี้คือว่าวันที่5
เพิ่นย้ายมาเป็นวันที่9
โอ้
เออนะครับพอกันอีกเทื่อหนึ่งวันที่9เด้ออีแม่เด้อไม่กำลังใจลูกคือเก่าเด้อนะครับสำหรับ
วันที่ 5วันที่5เพิ่นมีงานบ่
ยุใส
อยู่นี่ล่ะ
มี
เอาผู้ข่อยมาอีกซะ
<laughs> เป็นหยัง
ผู้ข่อยจังบ่มีมือว่าง
<laughs> เออไก่ว่างเนี่ยเถอะย้ำนั่นละถามหาแตะมือว่าง
เอาขั้นรับงานไก่ข่อยว่าอยากไปได้สมือนี่
เป็นหยังอ่ะ
มือละ50 โล60 โลมือละ100 โลข่อยว่าอยากไปข่อยอยากให้เจ้ารับงานมือละ300 โล
มันเป็นหยัง
มันข่อยหอดงานคำ
<laughs>
ไปหอดไปมันได้หนีแดดหาหมองนอนไงเจ้าเข้าใจบ่
ไผล่ะคอยตีโอ้ยมาดีแท้ขอบคุณครับ เออโอ้ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณค่ะอีหล่าถ่ายรูปกับไอ้ายติมาอีหล่าเอาหน้าเขามาใกล้ๆไอ้าย
บุ้ยถ่ายรูปกับไอ้ายพะนะจะมาไอ้ายถอยจะมารุ่นปูเขาเหล่าเด็ดเดี๋ยวนี้
สา
แม่ง
กูภูมิใจแต่มันบ่ขาดเดียวละ
เขาจีว่าไอ้ายให้คอยแถมเนี่ยเถอะ
เออ
กาฬสินธุ์มากบหลายหันมามารับอยู่บ้านต้อนมือนั่นก็ได้กบแม่มือนี่ก็ได้กบ
ไปรับเชิญขวัญใจแฟน
ใครมา
ได้
มันห้องเลยมันห้องเลย
ไม่ใช่
คบกาฬสินธุ์
เอาละหาเลยอะไรเจ้าของไงพอแห้งแล้ว
เอาไป
ขึ้นหม้อหนึ่งพอแห้งแล้ว
เอานี่เนาะเอานี่ฝากโอ้ยปรมาตลาดหามานี่
มันเล่นม้วนม้วน
กูเองเสียงแหบยุ่งมาจากห้องอยู่เอาอีหลานแนะนำตัวกับพี่น้องลูกซื้อว่ายังก็ลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องใบบุญค่ะ
น้องใบบุญ